สวัสดีครับผมก้องทรงเอวันนี้จะมาทำเมนูผัดพริกแกงหมูอ่าเมนูนี้ทำง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมจุดไฟก่อนนะครับ ใส่น้ำมันครับผม อูดอ่าแล้วก็ใส่หมูลงไปครับผม ผมใส่หมูลงไปก่อนนะครับเพื่อที่จะให้หมูสุก อ่าต่อไปนะครับพริกแกงผมว่าประมาณอ่า อยู่ที่จำนวนของหมูเรา เริ่มมีกลิ่นหอมของพริกแกงแล้วนะครับผมเมนูนี้ทำง่ายนะครับผม ใส่น้ำไปนะครับผมอ่านี่ครับผมผมจะใส่น้ำลงไป เฮ้ยไอ้เหี้ยเด้น้ำกูหายไปไหนหมดเนี่ย
อ๋อกูแห้งเหล้าเมื่อคืนว่ะกูเลยกินไป
โอ้โหไอ้สัตว์รีบไปเอามาเลยหมูกูจะไหม้แล้วเนี่ยอ่าครับผมผมก็จะใส่น้ำลงไปหน่อย ถั่วฝักยาวใส่ลงไป มะเขือเปราะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับผมถ้าใครชอบก็ใส่ไปแต่อ่าผมชอบผมใส่ลงไป ต่อไปปรุงน้ำปลาใส่ลงไป เปิดตามชอบเลยน้ำตาล โรยลงไป โอเคครับเราก็คนไป โอ้นี่เป็นไงนมจืดใส่ลงไป ปื๊ด ให้มันน่ารับประทานขึ้นมานะครับผมผมก็รอพักหนึ่งให้มันสุกนี่ครับเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากอ่าต่อไปนี่ครับผมใบมะกรูดใส่ลงไป อ่าต่อไปครับผมนี่ ดีปีสดใส่ลงไป
เดี๋ยวไอ้สัตว์รีปีสดมันเป็นคำของพี่โชเล่เขา
ใส่ดีปลีสด อืม อร่อย
กูชอบไงกูชอบ
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวไปสามคลิปเขาเขาจะด่าเอาไอ้สัตว์พริกพริกคือพริกธรรมดาไม่ใช่คนใต้เขาเรียกพริก
ไม่ได้อะ อ๋อโอเคครับ ใส่ลงไปสุดท้ายเลยครับผมนี่ครับผม
อะไร โห
ละพา
อ่า
ใส่ลงไป
โหระพา
ต่อไปก็ปิดไฟเลยครับผมข้าวมา ในเวลาให้อาหารสัตว์แล้วกิน
อืมมะเขือ อือหือ อร่อย เดี๋ยวก่อนนะไอ้เหี้ยไอ้ยัดมานั่งตรงเนี้ยเวลากินมันก็ไม่พูดอะไรพอไอ้ต้ามานั่งมันก็ไม่พูดอะไรตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวมันอร่อยหรือว่ามันไม่อร่อยมันก็ไม่พูดขึ้นมาเว้ยแล้วทำไมวะกูมานั่งตรงเนี้ยกูต้องพูดด้วยวะไม่ให้เข้าตัวกูเลยเหรอหรือว่าเก้าอี้ตัวนี้มันเป็นเก้าอี้อาถรรพ์วะเนี่ยนั่งแล้วแม่งพูดไม่ได้พวกมึงสามคนเป็นเหมือนกันเลยเหี้ยไม่พูดไม่จาไอ้สัตว์ทีหลังเนี่ยมาพูดกับกูนะไอ้สัตว์
อ่ะพูดก็ได้
คือว่า
ไม่เคยมีรายการไหนพูดมาก่อน
อืม
Very good
ฮะ Very good คือ
เอามาเอามาเดี๋ยวพอ very good มันมือกระตกอันนั้นมันวงใน Very good
อันนั้นมันวงในไอสัตว์